โอ้ตรงนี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 ้มาตรงนี้นี่น่าสนใจนี่เอาให้ โปรดทราบท่านครูบาอินทรไม่รับดูดวง และไม่เคยดูดวงอียะ โอ้เลื่อมใสเลยครับเลื่อมใสเลื่อมใส ออกจากวิหารมาแล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะครับอันนี้เป็นตุงเหรอ เป็นตุงเป็นธงนะครับเกี่ยวกับประจำวันเกิดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนักษัตรนะครับ นักษัตรราศีเกิดนะครับอย่างเงี้ยมีไก่เห็นป่ะ ไก่ หมา ปีหมาชวดหนูฉลูบัวประมาณนี้นะครับ จอมไหมเอาตังค์ไปจอมไหม เรียกเกิดปีอะไรครับ ปีวอกใช่ไหมเอาไป20 บาท อ่ะ20 บาท ดูดิ20 บาทเปล่า จอมเลยสาธุก่อนปีวอกใส่ให้แม่ด้วยบอกว่าให้แม่ด้วยนะ สาธุ สาธุโอเค นี่ฮะ เราจะขี่จักรยานไฟฟ้านะครับไปที่วัดสันป่ายางนะครับ
รถไฟฟ้า
ใช่จักรยานไฟฟ้าไปวัดสันป่ายางใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะครับ อย่ามาดราม่าเรื่องใส่หมวกกันน็อกนะครับเพราะมันใกล้บ้านสุดๆแล้ว เนี่ยไปด้วยความเร็ว5 6 10 กว่า โก้ ชอบไหม รู้ไหมเราไปวัดไหน รู้ไหมเราไปวัดไหน รู้ไหมว่าเราไปวัดไหน วัดสันป่ายางไงเนี่ยขนาดว่าอยู่บ้านใกล้ๆนี่ยังไม่เคยไปเลยนะครับวัดสันป่ายาง ครับ ไม่เคยไปก็ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อยเลย ช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับวัดสันป่ายางผมเห็นรถจอดทุกวัน เราไปดูกันที่ว่าความสวยงามที่เปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหนนะครับสำหรับวัดสันป่ายาง วัดสันป่ายางหลวงนะครับอยู่ใกล้บ้านผมเลยนะครับขี่จักรยานไฟฟ้ามานะครับตอนนี้ อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่วัดสันป่ายางหลวงนะครับ มันอยู่ใกล้บ้านผมนี่เองนะครับแต่ว่าก็เข้ามาดูสิครับว่าทำไมคนถึงมากันเยอะเลยนี่ครับต่างจังหวัดนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ไพศาลออกข่าวไปนี่ก็โอ้โหเต็มเลย ผมก็เลยพาลูกมาเที่ยวซะหน่อยมันเป็นยังไงไปดูสถาปัตยกรรมกันนะครับตอนนี้เห็นไหมคนมาเยอะแยะเลยนะครับจากทั่วทุกสารทิศ ตอนนี้เราอยู่ในวัดสันป่ายางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่วิหารใหญ่กันเลย ดูความสวยงามก่อน เข้าไปดูวิหารใหญ่ๆก่อน โอ้ดูวิหารดิสวยไหม ไป ขึ้นไป ว้าวนมัสการ เขากำลังบูรณะใหม่นะครับ อ้าวสาธุก่อน สาธุเอาเทเลอร์สาธุก่อน สามครั้งครับสามครั้งหนึ่งสอง สาม ดูประติมากรรมวิจิตรการตาโอ้โหนี่คือวัดใกล้บ้านของเรานะไปดูนู้นข้างล่าง มาดูประติมากรรมตรงนี้ฮะดูความสวยงาม โอ้โหสวย อันนี้คือ คำไหว้พระสิงห์ คำไหว้พระสิงห์ พุทธเมตตามหาบารมี เอาเทเลอร์ไหว้หน่อยกราบหน่อยกราบพระหน่อย สามครั้งครับเอา โดยน้องเทเลอร์หนึ่งสองสามหลวงปู่ครับหลวงปู่ อันนี้กำลังก่อสร้าง เขาจะถ่ายรูปลูกไปออกมา ขึ้นไปด้านบน จิตรกรรมนะครับ นี่คือบ้านผมเองนะฮะ ในเมืองลำพูนเลย สวยไหมเทเลอร์สวยไหม ได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูทางนู้นไหม มีวัวเอาไปดูวัวไหมเอาไปดูวัวก่อนไหม อันนี้เด็กๆจะชอบวัวนะครับ วัวนี่เขาเรียกว่าปีอะไรรู้ไหมลูก ปีอะไร ปีฉลูไง ฉลูแปลว่าวัวนะปีวัวนะ ปีวัวปีฉลูนะ เห็นไหม วัวสองตัว ลำพูนเนี่ยจะ ขึ้นชื่อเรื่องโคขาวนะครับ โคขาวลำพูนเห็นไหมเขาก็เลยประปั้นไว้ตรงนี้เลยเนี่ยเป็นวัวเลยนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วลงมาข้างล่างก่อน อันนี้เป็นหออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าน่าจะปิดแล้วนะครับ ข้างบนโคตรใหญ่เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ได้ไหมหรือเดี๋ยวเราก็ขึ้นข้างหน้า เราขึ้นตรงนี้ไหมแล้วเดี๋ยวเราไปออกข้างหลัง โอ้โหนี่คือเรามาดูงานศิลปะนะครับโอ้โห นี่คือวัดสันป่ายางนะครับ เนี่ยเห็นป้ายไหมวัดสันป่ายางหลวงเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดู วัดสันป่ายางหลวง โอเค เห็นแล้วพอขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบนนู่น อึชะ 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 อันนี้เราขึ้นมาด้านข้าง เดี๋ยวตอนออกไปเราจะไปเจอกับความตระการตาในการเดินออกนะครับ อันนี้เป็นวิหารไม้เหรอ ใหญ่ไหม เรียกว่าใหญ่ไหม โอ้โห นี่เราขึ้นมาด้านข้างนะ ผมจะแพลนช้าๆ แล้วกัน ดูด้านบน อ๋อ มีความสวยงามนะครับ สำหรับวัดสันป่ายางหลวงด้วย ว้าว เทเลอร์กราบ เทเลอร์กราบ นั่งกราบเลย เอาตรงนี้เลย เอา กราบสามครั้ง เออ เก่งมาก แถมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้นับเหรอ ครับ อ๋อ ถ้าครูบาอินทรนะครับ น่าจะอยู่ เขาจะอยู่ ท่านจะอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ ขอผ่านหน่อยนะครับ นี่แหละ เราจะมาไหว้พระแก้วมรกตนี่ก่อน พระแก้วมรกต เห็นไหม คาถาบูชาพระแก้ว อยู่ด้านล่าง นี่คือพระแก้ว เทเลอร์ กราบ ตัวแทนผมเลยเนี่ย โอเค เรียบร้อย ด้านหลังนี่เป็นอะไร ดูสิ อ๋อ นี่องค์พระประธานนะครับ นี่คือองค์พระประธานมีด้านหลัง ไม่ได้ยกสูงอะไรมากนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ย แต่ดูข้างบนนะฮะ สูงจริง งานด้านบนยังมีอยู่นะฮะ โอ้ สุดยอดจริง ตอนนี้ก็ทางวัดกำลังก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับญาติโยมที่มาทำบุญจากทั่วทุกจังหวัด มีมา ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ มาเลเซียก็มานะครับ <laughs> มาจากฝั่งมาเลเซียก็มานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอินทรนะครับ เพราะผมก็เป็นคนพื้นที่ ผมจะเห็นป้ายต่างประเทศด้วยนะครับ ป้ายต่างจังหวัดนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ใช่ ตรงนี้เขากำลังสร้างครับ เป็นศาลาอะไรสักอย่างหนึ่ง สวยงามเหมือนกันนะฮะ มาทางนี้เทเลอร์ เดี๋ยวเราจะลงทางข้างหน้า ไป นี่งานด้านในก็ เข้ามาดูแล้วนะฮะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว วัดสันป่ายางหลวง ปีจอ อาจจะตัดภาพวัดสันป่ายางหลวงไว้ตรงนี้ก่อน
นี่ตรงนี้ก็สวยนี่อยู่นี่
ตรงนี้คือวิวมหาชนนะครับตรงนี้ วิวมหาชน ที่ตรงนี้สวยมาก ชำระหนี้สงฆ์ได้อีก20อ่ะ จ่ายหนี้สงฆ์ไปอีก20 บาทอ่ะ ไปตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เขียนว่าหนี้สงฆ์เนี่ย ค่าน้ำค่าไฟทำบุญไปเลย ตรงกลาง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 ใหญ่กว่า นั่นแหละหนี้สงฆ์เลย อันนั้นเป็นกระเบื้องมุงหลังคาหนี้สงฆ์เลยตรงเลย โอเคนะฮะ ผมเอาภาพ มาเที่ยววัดสันป่ายางให้ดูแล้วกันนะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนอะไรเนี่ย เป็นโซนของชำร่วยของที่ระลึกเหรอ อ๋อเป็นตู้ของขลังนะครับตรงนี้ครับ อ๋อตรงนี้เป็นตู้ของขลัง เป็นตู้ของขลังตรงนี้ นี่ ตู้ของขลังนะครับดูในกล้องเอาแล้วกันนะฮะ ห้ามเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะครบแล้วเนี่ย จะทั่ววัดแล้วเนี่ยเราเดินทั่วๆเลยนะครับตอนนี้เราเดินแบบ โอเค ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการทัวร์วัดสันป่ายางหลวงนะฮะ ไป นี่ครับเขาก็จะมานมัสการครูบาอินทรกันนี่แหละฮะ ไป ป้ายวัดไปไหนป้ายวัดกำลังสร้างเหรอ มาเลย เสร็จยัง